จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะเลขเด่นการคำนวณนะคะก็เด่นบนนะคะท่านผู้ชม สูตรของเราก็ผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณเด่นบนนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชม สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะบวกสองคงที่นะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วนะคะ การคำนวณเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้เลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชม ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนสองเจ็ดศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะคะเลขเด่นเดินบนของเรานะคะ เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชม เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์นะคะ คืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาจ้ะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ คืองวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางเก่าทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะ เดินบนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหมื่นนะคะ เลขเจ็ด เจ็ดบวกห้านะคะ สิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะท่านผู้ชมสองบวกอีกสองคงที่นะคะ ก็ได้สี่นะคะ เลขสองและเลขสี่นะคะ มาสามงวดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าในงวดนี้ยังมาอีกหรือไม่นะคะจ้ะ จากสำหรับวันนี้การคำนวณเลขเด่นเดินบนของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชม ในงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นบนของเรานะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสี่นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ